ครับเช้านี้ก็อยู่ที่ตลาดโคกระบือหนองพอกครับ จันทร์ที่25ครับผมที่ตลาดโคกระบือหนองพอก เช้านี้ก็งัวก็เข้ามาหลายอยู่ครับแต่ว่าบ่ค้าก็เข้ามาหลายพอสมควรครับผมการค้าการตลาดเดินดีอยู่ครับเช้านี้ เป็นการซื้อขาย พวกพ่อค้าขึ้นรถแหน่ก็พวกค้าซื้อไปเลี้ยงไปหยังจั่งซี้ก็พอมีครับยามมื้อเช้า พอมี เช้านี้ครับตอนนอกก็ตลาดใกล้สิลงครับการซื้อขายซื้อแต่เช้าครับ เดินดีอยู่ครับตลาดเช้านี้ครับผมเดินดีที่ตลาดโคกระบือหนองพอก พ่อค้าก็มาหลายพ่อค้ารถพ่อค้า ครับผม การขาย แต่ว่ากล้วยเนี่ยบ่เข้ามาหลายครับผมเช้านี้กล้วยบ่เข้ามาหลาย เยอะแม่ก็20,000กว่าครับ20,000กว่า25,000นะครับผมราคานี้ งัวเดียวครับงัวเดียวงัวเนื้อ อ้วน ที่เหลือราคายืนอยู่ เอาซ้ำราคานี่ แม่ลูก ตัวนี้ครับการซื้อขายกันไปดีๆก็เช้านี้ครับผมเช้านี้ ไปดีๆครับผม ยืนหลายมาได้นี่ ยืนหลายมาได้นี่
หากันเท่านั้นที่
ฮะ
8,500 18,500
งัวเดียว
แม่นครับ
ตัว
นั่นได้ปลา
ตัวนี้ราคาเด้ครับนี่
อะไรครับ ครับต้องเอา
8,500 8,500 หมื่น
โอ้ 14,600เว้าผิด
เอากำลังต่อรอง ราคายืนอยู่ 44,000
ไอ้จังหวะผู้เรา ให้5,000
เพิ่นให้ 15,000
มันบ่ได้หลายบาทเลยล่ะ
เพิ่นให้กัน15,000นี่ครับนี่
เอามึงจะแล้วเอา
ป๋าเจ้าหันหน้ามาเนี่ยนี่
ต่อรองกันอยู่ บ่ได้ยากดอกมันต่อรองราคากันอยู่ เขานี่เด้
เดี๋ยวนี้มันมีแต่
แม่มันเพิ่นขาย26
ท้องคือท้องเลยมันตัวกันบ่ได้ อย่าไปว่าไว้
ป๋าจะออกโทรทัศน์แน่นี่
ครับ
จะออกโทรทัศน์แน่นี่
บ่เอาดอกครับผม
เออคนดังนี่นี่ยังหัว
<laughs>
นั่นเลยเที่ยว
เอาซ้ำใดจะเอา
คิดยาว
เอาสิไปเอา6,000ไปตัวท้องให้เรียบร้อยแล้วไป
เอาต่อรองกันไปยับต่อเสียกันบัดนี้
เออ
ต่อเสียกันก็วาดกันดอก
มันจะว่าบ่เสียอะไร
พอไปได้ก็ได้
นั่นตัวนึงนั่น
ผู้จับก็จับไปพ่อจับผู้บ่พ่อจับก็
ตัวนึง เออตัวท้องให้
ไปหน้าบ่เป็นไปเด้กัน
เอาแบบถือใจจับได้บายได้ถึงจะดีพร้อม
เออ เออเอา7 8 9 0ครับโอเค
มันเลี้ยง